ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับจะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้ วันที่เราพบกันนะก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นั่นเองพี่ต่ายก็ขอสวัสดีวันแม่นะครับเป็นวันหยุดเนาะก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ไม่เจ็บไม่จนเนาะอยู่เป็นล่มโพล่มไทรของคุณลูกไปนานๆนะวันนี้ทางคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองจะมีปล่อยทั้งหมด2คันของหัวล้าน1คันของพีเน็ก1คันนะส่วนจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าพูดถึงวันนี้ บรรยากาศดีๆนะกะว่าจะไปตัดหญ้าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยรถเสร็จเดี๋ยวดูถ้าไม่มีแดดก็เดี๋ยวไปตัด <laughs> ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาปล่อยในวันนี้เป็นวันดีนะครับวันแม่เห็นบรรยากาศไหมครึ้มตอนนี้อากาศเย็นนะครับไม่ร้อนคิดถึงการตัดหญ้าเป็นอย่างมากไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปล่อยรถให้เสร็จเรียบร้อยก่อนละกันนะครับวันดีของลูกค้าอ่ะมาดูกันว่าวันนี้นะครับรถรุ่นที่พี่ต่ายจะปล่อยนะจะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด LDA สีขาวมุกนะครับคันนี้ถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดนะเอาราคาก่อนเนาะ คันนี้ราคาอยู่ 832,000 บาทถ้าจำไม่ผิดเนี่ยโอ้น่าจะจองตั้งแต่เดือนเมษาไหมรถเพิ่งเข้ามานะครับรุ่นนี้รถก็นานๆทีเข้ามาเหมือนกันรถขาดและช่วงนี้ทางเขาเรียกว่าตรีเพชรลดกำลังการผลิตลงนะครับ <laughs> อย่างลดลงมากกว่านี้ได้อีกไหม <laughs> อ่ะครับคันนี้เขาจะเป็นตัวรองท็อปนะ LDA แล้วก็เป็นตัว Z แต่ว่าหน้าตาเขาก็จะเหมือนพวกตัวท็อปเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวกระจังหน้า2ชั้นแบบโครเมียมสีนะครับเป็นตัวยกสูงก็จะเป็นสีขาวมุกนะมีแค่ขาวมุกมุกเดียวไม่มีมุกอื่นนะครับในรุ่นยกสูง4ประตูทุกรุ่น มีขาวมุกอย่างเดียวนะครับ คันนี้เขาจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกันเจ้าตัวไฟ Daylight มีมาให้ไฟหน้านะครับพี่ต่ายบอกไว้นิดนึงมันสามารถปรับระดับได้ถึง4ระดับเลยทีเดียวนะครับไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างตัวนี้ก็มีมาให้จากโรงงานนะไม่ต้องติดตั้งเพิ่มช่วยเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดชุดแต่งเพิ่มนะครับอันนี้น้องสามารถเอาของเจ้าตัว X Series มาใส่ได้ระบบความปลอดภัยแหละครับพี่ต่ายระบบความปลอดภัยนะถึงน้องจะเป็นตัวรองท็อปนะซึ่งจริงๆตัว LL มันย่อมาจาก Luxury นะมันแสดงถึงความหรูหราบ่งบอกถึงความหรูหราอยู่แล้วไม่ใช่ L ที่แปลว่า low นะ <laughs> Luxury Luxury หรูหรานะครับเพราะฉะนั้นความหรูหราไม่พอระบบความปลอดภัยนะครับ ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัย 3.5 ที่นั่งทีนี้ ตามภาพที่เราเห็นด้านหน้านะก็หล่อๆแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กซ์แท้จากโรงงานขนาด 17 นิ้วสีบรอนซ์เงินบันไดข้างมือจับโครเมียมเราไปดูกันนะครับเจ้าคันนี้ระบบกันสะเทือนนะของน้องจะใช้คอยสปริงด้านหน้าวงเลี้ยวจะอยู่ที่ 6.1 เมตรนี่นะครับแม็กแท้ของ Isuzu เลยขนาด 17 นิ้วสีบรอนซ์เงินนะครับแข็งแรงทนทานแล้วก็ให้อารมณ์ที่สปอร์ตอีกด้วยจับคู่กับเจ้ายาง Bridgestone นะครับจากโรงงานเลยเบอร์ยางเนี่ยจะใช้ 255 65 17 นั่นเองนี่เจ้าตัวบันไดข้างมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะกระจกมองข้างของน้องนะครับด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟ LED ที่อยู่ด้านล่างช่วยให้รถที่อยู่ด้านข้างของเรามองเห็นเราได้อย่างชัดเจนเวลาที่เราเปิดใช้งานนะครับสัญลักษณ์เจ้าตัว Highlander ตัวนี้เป็นสีโครเมียมมีมาให้เรียบร้อยใบปัดน้ำฝนไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงนะถ้าเป็นเกรด LDA สามารถยกน้องได้ง่ายๆแบบนี้เลยทีเดียวเจ้าตัวเสาอากาศออกแบบให้มีความสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ชัดเจนชัดเจนในที่นี้หมายถึงว่ารับสัญญาณได้ชัดเจนนะเลขเครื่อง 8779 โอ้โหอันนี้จะเป็น FC ที่อยู่อำเภอสตึกนะครับเป็นของน้องปลาดุกนั่นเอง ก็มาจ่ายเงินแล้ววันนี้นะครับพี่ต่ายว่าเราไม่ได้ปล่อย แค่2คันแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้เห็นพี่พิชิตมานะครับก็เตรียมดอกไม้เตรียมอะไรมาแสดงว่าต้องมีเพิ่มแน่นอนนะครับเห็นใส่ป้ายแดงรออยู่ตรงนี้อีก3คันโอ้แสดงว่าวันนี้วันดีนะ5คันนะอ่ะทีนี้เราตัดมาดูด้านท้ายกันบ้างล้อแม็กที่เป็นตัวท้ายของโรงงานนะจะแบบเดียวกันทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ตัวกันชนท้ายของน้องก็จะเป็นแบบ built-in นะครับหล่อแบบนี้เลยเข้ากับตัวรถเป็นอย่างมากไฟท้ายแบบ LED ถ้าเป็นตัวเกรด LDA นะครับ เขาไม่มีตัวหนังสือให้นะทีนี้มือจับเป็นแบบโครเมียมเสริมหล่อด้วยตัวคิ้วฝาท้ายตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเข้ากันเป็นอย่างมากเลยเพื่อใครนะครับอยากใส่ก็ดูว่าเฮ้ยมันใส่มันสวยไหมสวยครับเพิ่มความสวยความหล่อได้อีกเยอะเลยทีนี้ไกลๆนู่นนะครับสติกเกอร์มหามงคลนี่มีให้เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูด้านหน้ากันนะว่า ไม่ใช่ด้านหน้าภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็ห้องเครื่องว่าเรียบร้อยหรือยังสำหรับ FC ท่านใดที่ กดแชร์นะครับให้พี่ต่ายที่เขาทำคลิปแข่งกันนะก็ขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้ก็บอกผลออกมาแล้วนะแพ้เป็นที่เรียบร้อย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับยังเหลืออีกหลายคลิปที่เราต้องแข่งกัน <laughs> เราต้องชนะสคริปต์นะ <laughs> รอบหน้าน่าจะเป็นพี่เน็กกับพี่พิชิตลงนะรอบสุดท้ายก็น่าจะเป็นพี่ต่ายนี่แหละดูทรงละไม่น่ารอดอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว LDA ที่เราเห็นกันนะตรงนี้นะก็เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าเฮ้ยรถ4ประตูเนี่ยเขาออกแบบให้มีความกว้างนะกว้างเหมือนรถเก๋งนั่งสบายได้เหมือนรถเก๋งความหรูหราก็เหมือนรถเก๋งเช่นเดียวกันนะทีนี้ไปดูแผงข้างประตูมีการโบนุ่มมาให้นะครับเจ้าตัว LDA เขาเรียกว่าตัวช่องใส่ที่เก็บขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมีให้นี่เบาะของ LDA นะครับก็จะเป็น เบาะผ้าเกรดพรีเมียมนั่นเองข้อดีของการใช้เบาะผ้าเนี่ยอย่างพี่ต่ายบอกไปเฮ้ยมันไม่ร้อนนะมัน จอดตากแดดเนี่ยมันไม่สะสมความร้อนแล้วก็นั่งได้นิ่มเย็นสบายด้วยอันนี้พี่ต่ายทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานน้องท้วงมาตอนมาจ่ายเงินเฮ้ยไอ้ยางปูพื้นไม่เห็นได้เลยอันนี้ปูให้เรานะช่วยกันเป็นพยานนะว่าเราปูให้แล้ว <laughs> ครับอันนี้ก็จะเป็นมือจับนะเวลาที่เราต้องเข้าไปในห้องโดยสารตัวนี้เวลาเราจับกระชับมือมากทำให้เราเข้าไปในห้องโดยสารได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาดูตอนหน้ากันบ้างเรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยนะครับเช็ดเงาวับขัดเงาวับเลย LDA นะเขา สามารถ ปรับกระจกมองข้างได้ด้วยไฟฟ้านะครับนี่เราสามารถโยกแบบนี้แล้วก็นี่ เลือกซ้ายเลือกขวาแล้วก็โยกเอานี่เรามาเช้าพี่ต่ายไปถามเรื่องกลุ่มทุเรียนนะก็บอกว่าไอ้ตัวที่พี่ต่ายใส่ปุ๋ยเคมีไปนะมันน่าจะตายเดี๋ยวลองเอาตัวอื่นไปใส่ก่อนไอ้ตัวฮูมิกไหมที่สารบำรุงดินนะ เนาะเผื่อมันจะรอด <laughs> อ่ะทีนี้นะครับเบาะนั่งคู่หน้าก็จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมเช่นเดียวกันตัวของเบาะเองเนี่ยก็จะออกแบบให้มีความกระชับสรีระของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารเป็นอย่างมากเลยนี่ก็จะมีปีกขนาดใหญ่มันจะเหมือนเวลาเรานั่งมีคนมากอดเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอุ้ยรู้สึกกระชับรู้สึกอบอุ่นนะนี่ อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะครับ นี่บริเวณคอนโซลด้านหน้าเจ้าตัว เกรด LDA มีหน้าจอมาให้นะกล้องมองหลังแอร์ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ตัวเกียร์เมื่อวานพี่ต่ายพูดผิดนะมี FC ทักมาว่าพี่ต่ายบอกว่ารุ่นนี้ไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือกแต่มีเกียร์อัตโนมัติไม่ใช่นะขอแก้ ตั้งเกียร์ออโต้และเกียร์อัตโนมัติไม่มีมันเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดเฮ้ยสำหรับใครที่เฮ้ยชอบความสนุกสนานนะอัตราทดที่ต่อเนื่องมากๆอารมณ์ที่สปอร์ตมากๆพลาดไม่ได้นะครับเกียร์ธรรมดา6 สปีดตัวนี้พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยกระชับนะครับควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายอ้าวล็อกละเนี่ยบางทีเราชอบจับเล่นแล้วมันล็อกอย่างเงี้ยอันนี้ล็อกนะวิธีก็คือเนี่ย ใส่เจ้าตัวนี้ไปเนี่ยใส่กุญแจเนี่ยขยับกุญแจไปด้วยแล้วก็ขยับเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะครับ เนี่ย ขยับกุญแจไปพร้อมกันแล้วขยับตัวนี้ไปด้วยมันถึงจะนั่นได้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่าเรียบร้อยหรือยังไปนี่เครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว LDA น้องจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีนะเป็นเครื่อง 1.9 ในเจเนอเรชันที่ 2 แล้วเรื่องของแรงม้าแรงบิดนะครับความแข็งแรงทนทานมดความแข็งแรงทนทานลดมลพิษนะถูกพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง1,900 ซีซีเนี่ย มาพร้อมกับเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับมันทำให้เวลาที่เราจำเป็นต้องใช้แรงม้า 150 แรงม้านะครับแรงบิด 350 นิวตันเมตรก็ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับเป็นอันว่าเฮ้ยเหยียบปุ๊บมาปั๊บเหยียบปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนี่ อันนี้ก็จะเป็นภายใน ภายนอกห้องโดยสารแล้วก็โดยรวมทั้งหมดในรุ่นที่พี่ต่ายจะปล่อยในวันนี้ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปหาเดินดูว่ายังมีรุ่นไหนที่พอจะถ่ายให้ดูได้ไหมเพราะว่าตอนนี้รถก็ไม่มีอีกแล้วไม่มาอีกแล้ว <laughs> และคันของพี่เน็กที่จะปล่อยนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว S คันนี้คาดว่าจะไปแต่งกระบะอะไรก็ไม่เอาฟิล์มก็ไม่ติดนะอ่ะโอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ